นี่ครับผมนี่ครับทั้งโต๊ะเมนูของเรานะครับนี่สำหรับเมนูที่ได้รวบรวมกันมานะครับ มากันสองคนนะครับ สั่งมาเต็มโต๊ะเลยนะครับผม สำหรับเมนูแรกนะครับนี่ครับ ตำไหลบัวกุ้งสดนะครับผมนี่เมนูที่เด็ดนะครับนี่ต่อมา ตำซั่วปูปลาร้านะครับเมนูต่อมานะครับนี่ครับลาบเป็ดที่ว่าเด็ดนะครับผมสุดๆนะครับนี่ที่เด็ดของเรานี่ครับผม เป็ดย่างเกลือนะครับผมเน้นๆเลยนะครับนี่ ไม่รอช้าใส่เลยนะครับคำแรกของเรานี่ ตักน้ำจิ้มราดอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ราดที่ นี่ครับราดที่เนื้อเป็ดอย่างนี้นะครับผมอือหือ เนื้อฉ่ำๆนะครับใส่เข้าไปเลยครับโอ้โห บอกเลยว่า สุดๆนะครับผม เมนูเป็ดย่างเกลือ